สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวสารของน้องๆเบมอนกันอีกเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ และท้ายคลิปอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเยอะๆเลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเริ่มเลยกับสำนักข่าวเกาหลีที่ล่าสุดได้ตีข่าวออกมาเกี่ยวกับคอนเสิร์ต World Tour ของเบมอน โดยเขาระบุว่าจากการเปิดเผยของทาง YG ตอนนี้เบมอนเตรียม setlist พิเศษสุดปังที่มีให้ดูได้ในเฉพาะคอนเสิร์ตเท่านั้น ส่วน member BABYMONSTER ทุกคนก็กำลังซ้อมการแสดงพิเศษนี้อยู่ ซึ่งมันเป็นการแสดงเดี่ยวของ member แต่ละคน และ AHYEON จะเตรียมการแสดงเพลง Dangerously อ่ะถึงแม้ว่าข้อมูลการแสดงของ member อีก หก คนยังไม่ถูกเปิดเผยออกมานะคะ แต่ YG ก็ได้ออกมาบอกเพิ่มเติมอีกว่า ด้วยความเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสุดครบเครื่องที่เก่งรอบด้านอย่างไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี หรือการเต้นเบมอนจึงพร้อมมาก ที่จะโชว์เวทีที่ดีที่สุดที่ครอบคลุมทุกความสามารถไว้แบบไม่มีที่สิ้นสุด โอ้โห ฉันกรี๊ดรอเลย นี่ World Tour ครั้งแรกของเบมอนนะ แต่ทำไมมันช่างน่าตื่นตาตื่นใจอะไรขนาดนี้ เพราะมีการแสดงเดี่ยวของน้องๆทุกคนอีกด้วย แถม AHYEON ยังจะมาโชว์ Dangerously ที่เคยเป็นไวรัลปังแตกแตนไปทั่วโลกมาแล้วอีกด้วย บวกกับ setlist พิเศษสุดปังนั่นอีกล่ะ โอ้โห จัดเต็มมากรัดเวอร์ตื่นเต้นไปหมดแล้วค่ะ และในส่วนของ Love in My Heart Short Film นั้นที่ทำเอาฉันหน้าแหกไปเลย เพราะคลิปที่แล้วแอดเดาว่าเป็น ASA ไงคะ แต่วิดีโอที่สี่ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันนี้ กลับเป็น short film ของน้องรามีค่ะทุกคน อ่ะก็หน้าแตกเบาๆ พลาวๆพอรับได้อยู่ YG ก็เล่นหักปากกาเซียนซะนี่ ปล่อยรามีออกมาซะเลย แต่ใดๆก็คือ น้องปลากระพงของแม่ผ่องมาก ออร่ากระจายเต็มทุ่งหญ้าน่ารักสดใสมากเวอร์ร่าเริงรับแสงแดดอบอุ่นละมุนต้นมดดีไปหมด แถมสีผมน้องยังบลอนด์ทองยิ่งกว่าใบหญ้าอีกนะ และแน่นอนจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ vocal ของรามีที่เข้ากับเมโลดี้ท่อนร้องที่สุด แอดชอบมากกับความมี dynamic นี้ที่ค่อยๆ ปล่อยเสียงไล่ระดับก่อนที่จะพุ่งเสียงทรงพลังในคำสุดท้าย ไม่เคยผิดหวังกับลวดลายเทคนิคในการร้องเพลงของรามีเลย ตกหลุมรักรอบที่ล้านแล้วเนี่ย พร้อมมากอยากดู เอ็ม วี ตัวเต็มแล้วค่ะ และเมื่อวานนี้น้องๆเบมอนก็ได้เดินทางจากกิมโป International Airport ไปยังประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกหลายๆคนคิดว่าเบมอนจะไปจีน เพื่อไปเตรียมงาน fansign ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ซะอีก แต่ปรากฏว่า Destination ของเบมอนนั้นกลายเป็นที่ญี่ปุ่นแทนค่ะ เลยทำให้หลายๆคนงงกันว่าน้องๆไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นกันแน่ เพราะไม่มีตารางงานที่นั่น เลยเดากันว่าบางทีน้องๆอาจจะมีไปแจมบนเวทีคอนเสิร์ต World Tour ของรุ่นพี่ ทู เอ็น อี วัน ที่ในวันนี้จะมี comeback คอนทัวร์แรกที่โตเกียวก็เป็นได้ค่ะ แล้วที่สนามบินเมื่อวานนี้น้องรามีก็ได้ห้อยพวงกุญแจคอลเลกชัน ทู เอ็น อี วัน X Hello Kitty ไว้ที่กระเป๋าซีลีนอีกด้วย มันยังไงกันสิอ่ะพวกเรารอลุ้นกันได้เลยว่าเบมอนไปญี่ปุ่นกันทำไม จะขึ้นไปแจมบนเวทีของรุ่นพี่ ทู เอ็น อี วัน จริงไหม ยังไงแอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีกทีอย่างแน่นอน กดติดตามไว้นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีความสุขกันมากๆ รักรักรักไปเลยบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.